เอางี้ พี่มีเงินอยู่นิดหน่อย นายเอาไปเป็นค่ารถก่อนแล้วกัน
โห ไม่เป็นไรดีกว่าครับพี่ ผมเห็นพี่ยังลำบากอยู่เลย เออคือตะกี้ผมเห็นมีเจ้าหนี้มาทวงพี่ด้วยอะ
เจ๊ครับ เออไม่ได้นะครับ
อะไร
นี่ข้าวของลูกค้านะครับ แล้วผมจะเอาเงินที่ไหนไป ส่งเจ๊นะครับ
ฉันจะเตือนแกเป็นครั้งสุดท้ายนะไอโอ ถ้ายังไม่หาค่าดอกมาให้ฉันนะ แกเตรียมย้ายออกไปจากที่นี่แน่
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องนั้นน่ะ พี่ชินแล้ว
โอ้
เฮ้ย เอาไปเลย เงินเนี่ย พี่ให้ เอาไปเป็นค่ารถไปสมัครงาน นายเดินไปเมื่อไหร่จะถึง แล้วเมื่อไหร่จะได้งาน
ไอโอ ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าค่าดอกอ่ะให้จ่ายให้มันเร็วๆ นี่มันเลยมากี่วันแล้วเนี่ย
เจ๊ครับ ให้เวลาผมหน่อยสิครับ ผมกำลังหาเงินไปจ่ายดอกเจ๊อยู่นะครับ
ไอเอ ข้าวนั่นน่ะเอาไปให้หมากิน
ครับ
เจ๊ครับ เออไม่ได้นะครับ
อะไร
นี่ข้าวของลูกค้านะครับ แล้วผมจะเอาเงินที่ไหนไป ส่งเจ๊นะครับ ไม่ได้นะครับเจ๊ ไม่ได้นะครับ เจ๊ มันมากเกินไปแล้วนะเว้ย
ฉันจะเตือนแกเป็นครั้งสุดท้ายนะไอโอ ถ้ายังไม่หาค่าดอกมาให้ฉันนะ แกเตรียมย้ายออกไปจากที่นี่แน่ ไปเอ
โห ข้าวลูกค้าเละขนาดเนี้ย แล้วจะไปส่งเขาได้ยังไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวนาย
อันนี้ทิ้งแล้วใช่ไหมครับ ขอบคุณนะครับ
เออไม่เป็นไรเว้ย อิ่มแล้วก็ดีแล้ว นี่ ทีหลังอ่ะหิวก็บอกดิ ไม่ใช่ไปเก็บข้าวที่ทิ้งไว้แล้วอ่ะไปกินแบบนั้นไม่ได้ เออ ว่าแต่นายเหอะเป็นใครมาจากไหนเนี่ยถึงได้มาเดินหิวโซอยู่แถวนี้เนี่ย
พอดีผมตกงานนะครับ ก็เดินหางานไปทั่วแหละพี่ ตะกี้เห็นตรงป้ายเสาไฟอ่ะมันมีติดประกาศว่าตรงท่าเรือดูอินดี้รับสมัครงาน ผมก็เลยกะว่าจะไปลองสมัครดูครับ
ท่าเรือดูอินดี้ อีกสามสิบโลนั่นนะนะ
ครับ
แล้วนายจะไปยังไง
ก็เดินไปเรื่อยๆพี่
เดินไป นายนี่คิดอะไรของนายวะเนี่ย อืม เอางี้ พี่มีเงินอยู่นิดหน่อย นายเอาไปเป็นค่ารถก่อนแล้วกัน
โห ไม่เป็นไรดีกว่าครับพี่ ผมเห็นพี่ยังลำบากอยู่เลย เออคือตะกี้ผมเห็นมีเจ้าหนี้มาทวงพี่ด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องนั้นน่ะ พี่ชินแล้ว
โห
เฮ้ย เอาไปเลย เงินเนี่ย พี่ให้ เอาไปเป็นค่ารถไปสมัครงาน นายเดินไปเมื่อไหร่จะถึงแล้วเมื่อไหร่จะได้งาน
อ๋องั้นผมขอบคุณพี่มากนะครับ ไว้ถ้าผมได้งานแล้วก็ผมมีโอกาสผมจะกลับมาตอบแทนบุญคุณพี่นะครับ
เออเออเอออย่ามัวแต่พูดมากไปได้แล้วเดี๋ยวค่ำก็ไม่ทันสมัครงานกันพอดี
อ่ะงั้นผมไปก่อนนะพี่
เอาไป โชคดีโชคดี เจ๊ครับ เจ๊อย่าทำกับผมแบบนี้เลยนะครับเจ๊ให้เวลาผมอีกหน่อยนะครับ โฉนดที่ดินผมก็ให้เจ๊ไปหมดแล้วอะถ้าเจ๊มาไล่ผมออกตอนเนี้ยแล้วผมจะไปอยู่ที่ไหนผมจะทำมาหากินอะไรล่ะครับเจ๊
นั่นมันก็เรื่องของแกไอโอ ที่ดินผืนเนี้ยมันเป็นของฉัน แกใส่หัวออกไปเลยนะ ไอเอพังร้านมัน
ครับ
ไม่ได้นะครับอย่านะครับ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อย่า
แล้วนี่แกเป็นใครเนี่ย
ไอ้พวกคนเลว พวกแกนี่มันเป็นมิจฉาชีพ ผมไปสืบมาหมดแล้วนะ ว่าพวกคุณเนี่ย หลอกเอาโฉนดที่ดินจากพวกชาวบ้าน แล้วเอาไปเล่ขายพวกคนรวยอะ่ะ เล่ขายไม่พอ พวกคุณยังจะมาเก็บดอกพวกเขา มีชาวบ้านหลายต่อหลายคนเลยที่เป็นเหยื่อของพวกคุณน่ะ พวกคุณนี่มันเลวจริงๆเลยนะ ชาวบ้านบางคนเขาพยายามหาเงินแล้วเอามาซื้อที่ดินเขาคืน พวกคุณก็ใช้วิธีอันธพาลของพวกคุณไปข่มขู่เขา แล้วไม่คืนโฉนดให้กับพวกเขา พวกคุณเอาที่ดินไปขายให้กับพวกเสี่ยที่อยู่แถวท่าเรือ ผมโชคดีที่ได้ไปทำงานที่นั่น และบังเอิญได้รู้ความจริงว่า พวกคุณเนี่ยเอาที่ดินไปขายกับพวกเขาเหล่านั้น ดีนะเสี่ยที่ผมทำงานด้วยเขาใจดี พอเขารู้ความจริงเขาถึงยอมขายที่ดินของคุณโอให้กลับคืนมา
แกเอาอะไรมาพูด ไม่มีหลักฐาน
พวกแกนี่มันชั่วจริงเลย ต่อไปพวกแกจะต้องได้รับกรรมในสิ่งที่พวกแกทำเอาไว้คุณตำรวจครับจับมาเลยครับ
ตำรวจคะ ฉันไม่รู้เรื่อง ก็บอกว่าไม่รู้เรื่องไง
ไปเลยไอ้เลว
ฉันไม่รู้เรื่องคุณตำรวจมาจับฉันทำไมเนี่ย อุ๊ย
คุณโอครับ คุณโอโดนไอ้พวกมิจฉาชีพมันหลอกมาหลายปีเลยนะครับ
เออเดี๋ยวนะนี่นี่นี่นาย
คุณโอครับ คุณจำผมไม่ได้เหรอครับ ผมไงครับ เมื่อสองปีที่แล้วครับ ที่ผมเดินผ่านหน้าร้านคุณโอ แล้วผมหิวข้าวไม่ได้กินข้าว ผมจะเก็บข้าวกินตรงหน้าร้านเนี่ยครับ แล้วคุณโอก็ชวนผมมานั่งกินข้าวตรงนี้ คุณโอยังให้เงินผมหนึ่งร้อยบาทจำได้ไหมครับ
อ๋อ ฉันจำได้แล้ว นายที่จะไปสมัครงานที่ท่าเรือนะ
ใช่ครับ
โอ้โห นี่ นี่นายดูดีขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย แล้วแล้วนี่เป็นไงมายังไงถึงมาถึงที่นี่ได้แล้วแล้วแล้วเรื่องที่นายพูดเมื่อกี้มันคืออะไร นี่นี่ฉันงงไปหมดแล้วนะเนี่ย
ใจเย็นครับคุณโอ ก็ตั้งแต่ผมไปสมัครงานที่ท่าเรือผมก็ไปเจอกับเฒ่าแก่ใจดีเขารับผมเข้าทำงานและหลังจากนั้นผมก็ตั้งใจทำงานแล้วก็ทำกำไรให้กับท่าเรือได้กำไรมากกว่าทุกปีที่เคยมีผมเล่าเรื่องคุณโอให้กับเฒ่าแก่ฟัง เฒ่าแก่ก็สงสัยว่าเป็นที่ดินผืนนี้หรือเปล่า ปรากฏว่า ใช่จริงๆด้วยครับ คุณโอครับ ผมเอาที่ดินผืนนี้มาคืนให้กับคุณโอนะครับ
เออ แต่
คุณโอไม่ต้องแต่ครับ ผมยังจำได้ วันนั้นผมไม่มีเงินสักบาท ไม่มีเงินแม้กระทั่งเงินกินข้าว คุณโอที่ยังลำบาก ยังช่วยผมยังให้เงินผมหนึ่งร้อยบาท เพื่อที่ผมจะมีชีวิตใหม่ วันนี้ผมลืมตาอ้าปากได้แล้ว ผมไม่เคยลืมนะครับว่าผมพูดอะไรเอาไว้ วันนั้นคุณให้ผมยืมร้อยหนึ่ง วันนี้ผมขอเอามาคืนนะครับ คุณโอครับในนี้มีเบอร์โทรศัพท์ของผมอยู่แต่ผมขอไปจัดการไอ้พวกเร็วๆนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวเราโทรหากันนะครับ โชคดีนะครับ
อ้าวเฮ้ยนายเดี๋ยวดิ ร้อยหนึ่ง ทำไมต้องใส่ซองมาขนาดนี้เนี่ย